My Corporation Thailand Center แบรนด์ในการบริหารจัดการของบริษัท Perfect Center เก้าสิบเก้า จำกัด คณะผู้บริหารคุณแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี Brand Ambassador ร่วมกับนักธุรกิจ ผู้ประกอบการใน Club Partner จัดงานเปิดตัว Opening My Corporation Thailand Center Partner Club ณ คลับเฮาส์ของ North Hill Golf Club จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่แรก โดยได้รับเกียรติจากตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าภาคินัยณเชียงใหม่ คุณแซมยุรนันท์ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจทั่วประเทศเข้าร่วมงาน
My Partner Club ของเรานะคะมีจุดประสงค์นะคะในการที่จะช่วยในการผลักดันนะคะแล้วก็รวบรวมนักธุรกิจต่างๆนะคะผู้ประกอบการต่างๆ ที่อยู่ในประเทศของเรานะคะให้องค์กรแต่ละองค์กรหรือว่าแบรนด์ผู้ประกอบการของแต่ละท่านเนี่ยได้เติบโตไป ซึ่งเรายังเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการในประเทศไทยยังมีอีกหลายที่เลยที่น่าสนใจแล้วก็เติบโตไปได้อีกเยอะอีกไกลนะคะคลับนี้มันจะเป็นคลับแห่ง connection แล้วก็เป็นคลับที่สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้นะคะ รวมถึงเป็นคลับที่สามารถเติบโตไปสู่ระดับสากลได้ วันนี้ก็โอกาสดีมากของแบรนด์เรานะคะที่ได้รับเกียรติจากพี่แซมยุรนันท์นะคะได้ให้เกียรติมาเป็น brand ambassador ให้กับไม้ด้วยนะคะ
ดีใจที่เขาสนใจที่จะคุยกับเรานะครับ เพราะว่าเขาก็เติบโตไประดับหนึ่งแล้ว แต่จริงๆแล้วโดยส่วนตัวสนใจเรื่องแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะครับ มันมีการพูดถึงแพลตฟอร์มในมุมของนักธุรกิจอะเมืองไทยเนี่ยยังมีการเรื่องพูดเรื่องแพลตฟอร์มกันอยู่บ้าง ได้ยินอยู่เรื่อยๆ แต่ยังไม่เห็นใครที่ลุกขึ้นทำจริง ๆ จังๆ แล้วเห็นแบบเห็นแพลตฟอร์มที่ชัดเจนขึ้น แพลตฟอร์มของ Mind เขาก็มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาสามารถรวมสินค้าบริการอุปโภคบริโภครวมทั้งบริการด้วยเนี่ยมาอยู่เท่ากับเอาชีวิตประจำวันมาใส่ อันนั้นในฐานะ partner นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นว่ามันจะเติบโตและได้รับผลประโยชน์ได้รับอะไรตอบแทนบ้าง สิ่งที่ได้ได้มาไม่ได้มองเรื่องผลกำไรนะครับมองเรื่อง connection ซึ่งล้วนแต่มีคนที่ถูก recruit เข้ามาทั้งมาเองทั้งเราไปเชิญมาเนี่ยนะครับ เยอะทำให้เราได้รู้จักนักธุรกิจ หลากหลาย
การเปิดตัว Partner Club ครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการสินค้าและบริการ ประชาสัมพันธ์ธุรกิจต่างๆ ในจังหวัดเชียงใหม่